คุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุโขทัยครับเขาจัดพิธีมอบถุงยังชีพของสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนครับ นี่คือบรรยากาศที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพของสภากาชาดไทยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาถ้าเรานึกภาพออกนะฮะว่า
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยลมกระโชกแรงมากแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองนะฮะหลายคนบอกว่าโหลมแรงมากไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วนะคะ โดยมีนางกนกพรพันเทวีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางสาวพัชราอรวงกำแหงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอเมืองสุโขทัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยนะคะ จากนั้นก็ได้มีการลงพื้นที่นำถุงยังชีพของสภากาชาดไทย ไปมอบให้กับผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบวาตภัย ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถต่อสู้กับทุกภัย แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้นะคะ ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นที่อำเภอเมืองสุโขทัย ส่งผลให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน ก็เกิดขึ้นในพื้นที่ของ แปด ตำบล ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน สิบสอง ชุมชน สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือน โรงเก็บพืชผลทางการเกษตร คอกเลี้ยงสัตว์ แล้วประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้นะคะ เขาก็บอกว่า จากที่สภากาชาดไทยเนี่ยได้นำถุงยังชีพ แล้วก็เข้ามาดูแลแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็ถือว่าเป็นความปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่ครับก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะฮะเพราะว่าช่วงวันที่
นะคะ ค่ะ
ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครจำได้นะฮะคือลมแรงมากนะฮะแล้วก็ฝนฟ้าคะนองตลอดเวลานะฮะก็
ใช่ ช่วงนั้นจะเข้ามา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบหนึ่ง
ครับ
สอง ที่เขาเตือนกันไว้นะคะในช่วงห้า
อืมในช่วงนั้นครับ
วันนั้นนะคะ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากทั้งในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเอง
ครับ
จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็ได้รับความเสียหายกันไปทั่วหน้ากันเหมือนกันแหละคุณนะ
ครับผม